สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท CIVIL INTERTRADING จำกัดนะคะ ก็จะมาสอนวิธีการประกอบนะคะ ตู้ข้างเตียง รหัส NT551 ค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการประกอบนะคะ ก็จะมีในส่วนของสว่าน คัตเตอร์ แล้วก็ค้อนยางค่ะ พอเราเปิดกล่องออกมาแล้วนะคะ ในกล่องอะค่ะ เขาก็จะให้ในส่วนของแผ่นไม้นะคะ แล้วก็เป็นชุดน็อตมาให้เรานะคะ เราก็จะแยกชิ้นส่วนออกมาก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของแผ่นหลัง แผ่นข้างนะคะ เราก็จะแยกออกเป็น ชิ้นๆออกมาก่อน ขอกล่องอะไร เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องอะไหล่ที่เขาให้มานะคะ ในนี้ก็จะมีในส่วนของคู่มือ รางลิ้นชัก แล้วก็อุปกรณ์น็อตนะคะ จะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ในกล่องอะไหล่นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของคู่มือมาให้นะคะ ในคู่มือค่ะ เขาก็จะมีแจ้งบอกนะคะ ว่าเขาจะให้น็อตอะไรไปจำนวนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แผ่นหมายเลขอะค่ะ ในนี้ค่ะ เขาก็จะแจ้งว่าแผ่นหมายเลข1อย่างเงี้ยค่ะ เป็นแผ่นบนแผ่นข้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งจะเป็นวิธีการประกอบนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ค่ะ ก็จะเป็นถุงน็อตนะคะ ในถุงน็อตนะคะ เขาก็จะมีอักษรบอกอะค่ะ ว่าเป็นน็อตตัว C น็อตตัว A อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้น็อตตามที่เขาบอกมาเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นขั้นตอนของวิธีการตอกหมุดนะคะ หมุดของเรานะคะ จะมี2แบบนะคะ อันนี้จะเป็นหมุดไม้นะคะ อันนี้จะเป็นสลักเหล็กนะคะ ให้ลูกค้าค่ะนำหมุดไม้ใส่ไปในรูด้านข้างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สลักเหล็กอะค่ะ ใส่ที่เป็นรูวงกลมๆตรงนี้นะคะ วิธีการใส่สลักเหล็กนะคะ ให้ลูกค้าดูตรงนี้ค่ะ ที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ ค่ะ ให้ใส่ลงไปข้างหน้าอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ให้สามเหลี่ยมอะค่ะ หันมาข้างหน้ารูแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดลงไป ส่วนรูข้างๆกันนะคะ เราจะใส่เป็น หมุดไม้ สองข้างแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ค้อนตอก ใช้ค้อนตอกเข้าแบบนี้ค่ะ แผ่นไม้ค่ะ อันนี้ที่ตอกเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นหมุดไม้กับสลักเหล็กนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็ อีกหนึ่งแผ่นนะคะ ที่เป็นแผ่นข้างแบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่ในส่วนของหมุดเหล็กนะคะ สลักเหล็กกับหมุดไม้แบบนี้นะคะ รูนี้ไม่ต้องใส่นะคะ รูที่เป็นตรงกับสลักเหล็กอะค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องใส่หมุดไม้นะคะ เราจะใส่หมุดไม้เฉพาะรูด้านที่ไม่มีสลักเหล็กใส่เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสลักเหล็กอะค่ะ มันต้องมาล็อกคู่กับน็อตตัวนี้ ทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกแผ่นเลยนะคะ แผ่นไหมที่มีเนี่ยค่ะ ที่มีแผ่นกลมๆตรงนี้ค่ะ เราก็เอาอันนี้มาใส่นะคะ แบบนี้ ทุกแผ่นเลยนะคะ ต่อของนี้ให้ครบทุกแผ่นเลยค่ะ แล้วก็ส่วนแผ่นไหนนะคะ ที่ไม่มีในส่วนของ ที่ให้ใส่เป็นสลักเหล็กอะค่ะ เราก็จะใส่เป็นหมุดไม้นะคะ 2ด้านแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเริ่มจากแผ่นไม้นะคะ หมายเลข1นะคะ หรือว่าตัวท็อปตู้ของเรานะคะ น็อตที่จะใช้นะคะ จะเป็นน็อตตัวนี้นะคะ น็อตตัว A วิธีการยิงอะค่ะ จะยิงที่รูเล็กนะคะ แล้วก็ยิงแค่เกลียวนี้ค่ะ แค่เกลียวนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แผ่นไม้หมายเลข1อะค่ะ จะมีทั้งหมด4ที่นะคะ 1 2 3 4 ก็ยิงให้ครบทั้ง4ที่เลยนะคะ พอเรายิงท็อปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของรางลิ้นชักนะคะ รางลิ้นชักอะค่ะ ที่เขาให้มานะคะ จะมี2แบบนะคะ แบบที่เป็นเรียบแบบนี้นะคะ กับแบบที่เป็นโค้งแบบนี้ค่ะ อันที่เป็นโค้งอย่างนี้นะคะ เราจะเก็บไว้ยิงกับในส่วนของลิ้นชักของเรานะคะ เราจะใช้เป็นอันแบนนะคะ ยิงกับแผ่นไม้ของเรานะคะ วิธีการดูรางลิ้นชักของเรานะคะ เวลาลูกค้ามาวางให้ลูกค้าสังเกตตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูกลมๆตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ให้หันเข้าหาหมุดนะคะ ให้หันเข้าหาหมุด แล้วก็ปลายตรงนี้ค่ะ ต้องหันเข้าหาร่องนะคะ ลูกค้าต้องดูแบบนี้นะคะ วางแบบนี้ทั้ง2อันเลย เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะ ที่เป็นรูกลมๆตรงนี้นะคะ 2รูหันเข้าหาหมุดเหล็กนะคะ สลักเหล็กของเรา แล้วก็ที่เป็นในส่วนของท้ายค่ะ หันเข้าหาร่องแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะมีจุด mark มาให้ เนี่ยค่ะ เราก็จะวางไปที่จุด mark นะคะ วางไปที่รู mark อย่างนี้นะคะ 1 2 3 ทั้ง3รูแบบนี้นะคะ แล้วเราจะใช้น็อตนะคะ ตัว D ในการยิงนะคะ น็อตที่เขาให้มาค่ะ ในถุงจะมี2แบบนะคะ จะเป็นตัว F อันนี้เป็นตัว F นะคะ อันนี้เป็นตัว D เราจะใช้น็อตตัวเล็กนะคะ ตัว D นะคะ ยิงรางลิ้นชักนะคะ ตอนเราจะยิงนะคะ ให้ดูรางลิ้นชักนะคะ จะมีรูทั้งหมดนะคะ 2รู จะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะคะ ให้เราวางรู รางลิ้นชักอะค่ะ รูใหญ่นะคะ ให้ตรงรอย mark อย่างเงี้ยค่ะ นะคะยิงอย่างนี้นะคะ ทั้ง2แผ่นเลยนะคะ ทั้งแผ่นหมายเลข2แล้วก็หมายเลข3นะคะ ก็คือเอารู2รูตรงนี้ค่ะ หันเข้าหาสลักเหล็กนะคะ แล้วก็ท้ายอันนี้ค่ะ จะหันหาร่องแบบนี้นะคะ ต้องเป็นอย่างนี้ทั้ง2ตัวนะคะ พอเรายิงรังลิ้นชักเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มประกอบตัวตู้นะคะ โดยใช้แผ่นนะคะ แผ่นนี้นะคะ หมายเลข4นะคะ แล้วก็น็อตนะคะ จะเป็นน็อตตัว F นะคะ ในการยิงนะคะ ให้ลูกค้าวาง เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นร่องร่อง อันนี้เป็นร่อง เห็นไหมคะ วิธีการ ให้ลูกค้าค่ะ ตั้งในส่วนของแผ่นหมายเลข4ขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แผ่นที่เป็นร่องตรงนี้ค่ะ ตั้งขึ้นนะคะ ใส่เข้าไปด้านข้าง ให้สลักไม้อะค่ะ ตรงเนี้ย หมุดไม้อะค่ะ ตรงกับรู ข้างล่าง อันนี้ตรงกับรูข้างบน อันนี้ตรงกับรูข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้น็อตนะคะ ตัว F นะคะ ในการยิง นะคะ ยิง2ที่แบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ นะคะ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะ ตรงนี้ร่องอะค่ะ มันจะตรงกันทั้งหมด แบบนี้ค่ะ
แล้วก็
เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของด้านล่างอะค่ะ เราก็จะใช้น็อตนะคะ อันนี้นะคะ ในการยิงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ยิงไปที่รูเล็กนะคะ ทั้ง4รูนะคะ ยิงแค่สุดเกลียวพอนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาประกอบในส่วนของขาด้านล่างนะคะ ขาด้านล่างนะคะ จะเป็นนี่นะคะ แผ่นไม้หมายเลข7 2อันนะคะ แล้วก็เป็นเลข5กับเลข6นะคะ ให้ลูกค้าค่ะ ยิงในส่วนของเนี่ยค่ะ น็อตตัวนี้นะคะ ไปที่รูเล็กเหมือนเดิมค่ะ ตรงกลาง เนี่ยค่ะ 1แผ่นนะคะ จะมี2ฝั่งนะคะ ลูกค้าก็ยิงทั้ง2ฝั่งเลยนะคะ แบบนี้ การวางไม้นะคะ ก็จะวางในลักษณะแบบนี้นะคะ เอาแผ่นยาวไว้ทั้งด้านข้างทั้งสองแผ่นสองฝั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านสร้างวางไว้แบบนี้นะคะ วิธีการใส่อะค่ะ ลูกค้าแผ่นไม้อะมันจะมีสองฝั่ง ฝั่งที่ไม่ได้ปิดลายนะคะ กับอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ เป็นฝั่งที่ปิดลายแบบนี้นะคะ วิธีการใส่อะค่ะ เราก็จะใส่ในส่วนของ เนี่ยค่ะ แผ่นนี้ตั้งขึ้น นะคะ แล้วก็เอาแผ่น ข้างอะค่ะ ตัวเล็กอะค่ะมาใส่ ตอนใส่อะค่ะ ลูกค้าดู เหล็กอะค่ะ หมุดเหล็กอะค่ะ ให้ตรงกับรูที่เป็นอันเนี้ยค่ะ ตรงนี้นะ แล้วก็หมุดไม้อะค่ะ มันจะตรงกับอันนี้ เนี่ยค่ะ ใส่ไปแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะขันล็อกนะคะ วิธีการล็อกอะค่ะ ให้ล็อกแค่พอตึงๆมือพอนะคะ ค่ะ แค่นี้พอนะคะ ถ้าเราขันเยอะเกินนะคะ มันน็อตตัวนี้ค่ะ มันอาจจะแบบแตกได้นะคะ แล้วก็ชิ้นไม้ของเราค่ะ จะเสียหาย เนี่ยค่ะ ตอนนี้ขาเราก็จะเสร็จเป็นแบบนี้แล้วค่ะ ขาด้านล่างนะคะ พอเราประกอบขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของขารองตู้นะคะ ขารองตู้เขาจะมาให้มาทั้งหมดนะคะ 4 อัน แต่ว่าเขาอะค่ะจะไม่ได้ใส่รูมาร์กมาให้เรานะคะ ให้เราวางอะค่ะชิดขอบนะคะ แล้วก็หันในส่วนของที่เป็น1รูอะค่ะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะให้น็อตมาในถุงอะค่ะ ถุงนี้จะเป็นชุดน็อตตัว I นะคะ อันนี้สามารถยิงลงไปได้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็ยิงด้านข้าง เนี่ยค่ะ ยิงแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้ง4มุม แบบนี้นะคะ 1 2 3 แล้วก็4มุมแบบนี้ พอเราได้ในส่วนของตัวตู้กับขาแล้วนะคะ เราก็จะเอามาประกบใส่กันนะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ ในส่วนของขาด้านล่างอะค่ะ จะมี2ฝั่ง จะมีส่วนที่เว้ากับไม่ได้เว้า ส่วนที่เว้าอะค่ะ เขาจะอยู่ตรงในส่วนของหน้าตู้นะคะ ในส่วนที่ไม่ได้เว้าอะค่ะ จะอยู่ทางด้านหลังตู้นะคะ วิธีการใส่อะค่ะ ก็ให้ลูกค้านะคะ ใส่เหมือนเดิมค่ะ ใส่หมุดอะค่ะ ให้ตรงกัน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นหมุดไม้ตรงกับรูใหญ่ ที่เป็นสลักเหล็กอะค่ะ จะตรงกับเป็นรูเล็กนะคะ แบบนี้ ใส่ให้ชิดกันทั้งข้างบนทั้งล่างเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขันล็อก นะคะ ทั้ง4มุมเลยนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้ว พอตู้เราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของแผ่นหลังนะคะ แผ่นหลังจะเป็นแผ่นบางๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ตอนเราใส่อะค่ะ เราก็จะใส่ให้ตรงกับร่องตรงนี้ค่ะ ร่องซ้ายกับร่องขวา เนี่ยค่ะ ใส่ลงมาให้ตรง จนถึงด้านล่างแบบนี้ค่ะ ให้ชิดแบบนี้เลย พอเราใส่แผ่นหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำในส่วนของแผ่นท็อปบนนะคะ มาใส่ ตอนใส่อะค่ะ ให้นำโลโก้ตรงนี้ค่ะ หันมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในรูได้เลยค่ะ รูตรงนี้ ประกบลงไปในรู ตอนอันนี้ค่ะ เล็งให้ตรงกันนะคะ ที่เป็นหมุดเหล็กกับสลักไม้อย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขันล็อกเหมือนเดิมค่ะ ขันล็อกทั้ง4มุมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ พอเราประกอบในส่วนของตัวตู้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบในส่วนของลิ้นชักนะคะ ลิ้นชักนะคะ จะใช้เป็นเบอร์10นะคะ 11 12 นะคะ แล้วก็ 13 15 ส่วนแผ่นพื้นตรงนี้ค่ะ จะเป็นเลข14นะคะ แผ่นพื้น แล้วก็ใช้น็อตอันนี้นะคะ ยิงเหมือนเดิมค่ะ ยิงที่รูเล็กนะคะ แบบนี้นะคะ ยิงทั้งสองฝั่งนะคะ เราจะนำในส่วนของแผ่นไม้นะคะ หมายเลข12นะคะ ใส่ทางด้านขวามือนะคะ ใส่ลงไปที่ร่อง อย่างเงี้ยค่ะ ให้ร่องตรงชนกันแบบนี้ แล้วเราก็จะขันล็อกก่อนหนึ่งข้างนะคะ เสร็จแล้วก็เราจะใช้อีกด้านหนึ่งจะเป็นแผ่นหมายเลข11ค่ะ เนี่ยค่ะ ขันให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ หมายเลข15นะคะ ใส่ลงไป ใช้แล้วก็ใส่แผ่นพื้นค่ะ อันนี้เป็นหมายเลขที่13นะคะ เนี่ยค่ะ ให้ลูกค้าดูตรงนี้ ดูตรงนี้ค่ะ จะต้องตรงกับอันนี้นะคะ แล้วก็ร่องอะค่ะ จะต้องตรงกับแผ่นพื้น พยายามจัดให้เข้าล็อกก่อนนะคะ ดูซ้าย ดูขวา แล้วก็ดูในส่วนของด้านล่างอะค่ะ ให้ตรง แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้น็อตตัวยาวนะคะ ตัว F นะคะ เนี่ยค่ะ ยิงไปด้านข้าง ยิงทั้งซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ นะคะแบบนี้ พอเราประกอบลิ้นชักเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่ในส่วนของรางลิ้นชักนะคะ ให้หันล้ออะค่ะ ออกมาด้านหลัง อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นด้านหลัง แล้วก็วางไปที่ขอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยิงน็อตลงไปได้เลยนะคะ น็อตตัว D นะคะ นะคะ ยิงแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่ในส่วนของมือจับนะคะ จะอยู่ในถุงของตัว H นะคะ วิธีการใส่ ให้นำในส่วนของตัวอันนี้ค่ะ ที่เป็นตัวล็อกอะ มาใส่ด้านข้างก่อนอย่างนี้นะคะ สองฝั่ง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ไปที่รู โดยที่นำน็อตอีกข้างหนึ่งอะค่ะ ใส่จากรูด้านในมา ค่อยๆยิงขยับเข้าไปนะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วมือจับ พอเราประกอบลิ้นชักครบทั้ง2อันแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของตัวตู้นะคะ ก็ใส่ไปในราง เนี่ยค่ะ ให้ล้ออะค่ะ ลงมาที่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปได้เลย ตอนนี้ตู้ข้างเตียงของเราก็เสร็จ แล้วค่ะ